ท่านนายกรัฐมนตรีก็ฝาก ขอบคุณแทนสังคม และฝากขอบคุณที่ เป็นคนดีคนกล้านะครับ ที่คิดเรื่องส่วนรวม และวันนี้เราก็ยกกระทรวงมา เพราะว่า เราก็ทำงาน กันมานานนานๆจะเห็น คนที่ คนจริง นะครับที่ ทำมากกว่าพูด แล้ววันนี้ก็เชิญท่านนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายนะครับ ซึ่งก็ชื่นชมคุณนุชนาถมาก ก็เลยบอกขอมาเยี่ยมด้วยคนหนึ่งนะครับ ก็เชื่อว่า อยากจะให้ ผมเชื่อว่ามีคนไทย แบบนี้เยอะ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากเห็นความกล้าของคุณณรงค์คุณนุชนาถแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้คนไทยเนี่ย ต้องไม่ดูดาย ไม่อยู่เฉย ไม่ชินชากับ ความอะไรที่มันเดิมๆอยากให้ประเทศไทยดีขึ้นทุกวัน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ จริงๆไม่ได้อยากให้ กล้องโทรทัศน์มามากขนาดนี้แต่อยากจะให้กำลังใจ นะครับแล้วก็มีอะไร กับคุณก็เป็นคน คนหนึ่งของสังคม แล้วก็วันนี้ก็ท่านอธิบดี กรมพัฒนาสังคมสวัสดิการมานะครับ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมา อธิบดีกรมกิจการเด็กเยาวชนมานะครับท่านผู้ตรวจมา ท่านปลัดกระทรวงไม่ว่างประชุมอยู่ที่ทำเนียบ ก็มาไม่ได้นะครับฉะนั้นก็ ขอบคุณอพมนะครับ ที่มาเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่ขอบคุณมาก แล้วก็อย่างที่เราบอกว่า รัฐบาลนี้จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนะครับ ก็อยากจะขอบคุณ แล้วก็มีอะไรที่เราจะ ช่วยเหลือ ได้ก็ อยากให้บอกมานะครับ ขอท่านอธิบดีพูดใช่ไหม ต้องระวังดีไมค์สัญญาณไม่ดี
ครับก็
โอเคนะครับ
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ ผู้เสียสละแบบนี้เพราะว่า ในสังคมมีน้อยแล้วนะครับ ก็ชื่นชมครับ
ในส่วนของกรมพกนะคะกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ต้องขอบคุณทั้งคุณนุชนาถและก็คุณณรงค์ที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมีลูกซึ่งพิการ แต่ว่าเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเอาลูกไปทำงานด้วย แล้วก็ บอกด้วยว่า เงินค่าใช้จ่ายที่ลูกนั่งบนรถเมล์เนี่ย เขาจ่ายให้เองได้ซื้อตั๋วเดือนให้ลูกนั่ง แล้วลูกก็จะมีความอบอุ่นแล้วก็ลูกได้เรียนรู้เรื่องสังคมด้วยแม้จะยังไม่ได้เรียนในระดับ ในใน เขาเรียกอะไรนะใน
ระบบ
ในระบบ แต่ว่าได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตอันนี้ดีที่สุดเลยค่ะก็ขอบคุณทั้งคุณณรงค์คุณนุชนาถที่เข้าใจตรงนี้ขอบคุณมากค่ะและเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมด้วย
คือนับถือน้ำใจในความกล้าหาญ ซึ่งเห็นคนอื่นที่เขา มีปัญหาหรือมีคนอื่นที่เขาทุกข์ร้อนหรือเขาลำบากคนนี้คือเขาโดนทำร้าย ซึ่ง คุณเข้าไปช่วยเนี่ยช่วยเนี่ยคุณกล้าหาญ คุณอาจจะเสี่ยงต่ออันตรายที่เกิดขึ้น แต่คุณก็ มีใจที่กล้าที่จะช่วยเหลือคนขอบคุณมากนะครับ
ค่ะก็ขอชื่นชมนะคะ คุณณรงค์แล้วก็คุณนุชนาถมากนะคะ ที่เป็นตัวอย่างของคนดีในสังคมนะคะ ที่กล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าเอาตัวเองค่ะ ไปปกป้องผู้อื่นนะคะ แล้วก็ผู้ที่ได้รับการปกป้องนั้นก็มีชีวิตรอดนะคะ แล้วก็ เป็นต้นแบบที่ดีของเด็กและเยาวชนไทยนะคะ ที่จะเดินรอยตามและกล้าทำความดีค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านนายกสมาคมมาร่วมแสดงความยินดี
ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะที่ให้โอกาสตามมาได้พบกับผู้ที่มีเกียรติ สองท่าน ในสังคมไทยนะคะก็ขอชื่นชมในความกล้า คือวันนี้เนี่ยท่านทั้งสองเนี่ยคงไม่ไม่ทราบหรอกว่าจะมีคนมาชื่นชมขณะนี้ณวินาทีนั้นที่ตัดสินใจลงไปช่วยคนนั้นเนี่ยเป็นวินาทีที่ตัดสินใจด้วยคุณธรรมในใจจริงๆได้ยินเสียงในเทปด้วยนะคะว่าคนเดือดร้อนลงไปทั้งๆที่เขามีอาวุธโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสตรีนะคะเรียนเห็นภาพที่ลงไปท่ามกลางผู้ชายที่ถือไม้มีอาวุธทั้งหลายเนี่ยต้องภาวะผู้นำเนี่ยอยู่ในบทบาททุกบทบาทแล้วก็อยากชื่นชมทั้งบุรุษทั้งสตรีนะคะที่มีภาวะผู้นำสูงขนาดนี้แล้วก็อยากจะฝากบอกไปนิดนึงในฐานะสมาคมบัณฑิต สตรีแห่งประเทศไทยนะคะที่ดิฉันเป็นนายกอยู่นี้ว่าท่านทั้งสองเนี่ยทำหน้าที่พลเมืองตามกฎหมายนะคะจริงๆแล้วอยากจะฝากบอกไปด้วยว่าผู้ใดที่ประสบเหตุ แบบนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของ พลเมืองนะคะที่ต้องช่วย กันให้คนที่อยู่ในภาวะอันตรายพ้นจากอันตรายท่านทั้งสองนี้มิได้ตระหนักรู้ถึงกฎหมายตัวนั้นแต่ลงไปช่วยด้วยคุณธรรมกฎหมายคุณธรรมเนี่ยตัวเดียวกันนะคะก็ขอชื่นชมนะวันนี้และจริงๆแล้วจะขออนุญาตกราบเลยนะคะดิฉันกราบด้วยความเต็มใจจริงๆว่าท่านทั้งสองเป็นคนที่มีเกียรติอย่างยิ่งขอบพระคุณท่านท่านรัฐมนตรีด้วยที่ให้โอกาสมาพบคนดีๆในสังคมด้วยค่ะ